สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ Arsenal U ยี่สิบเอ็ด เล่าเรื่องนะครับนะเจนะโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องที่จะเตรียมมาเล่าเนี่ยเกี่ยวกับเอดูอาร์โด ดาซิลวานะครับนะอดีตกองหน้าเบอร์เก้าเท้าซ้ายสุดคมของเรานะครับนะใครเป็นแฟนอาร์เซนอลนะตั้งแต่ยุค สองพันเจ็ด สองพันแปด ขึ้นมาเนี่ยทันอยู่แล้วแน่ๆนะครับนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยนะความลับในใจของดูดูนะครับนับสิบปีที่เขาไม่เคยพูดที่ไหนนะครับวันนี้เนี่ยเป็นที่แรกที่เขาได้ออกมาพูดนะครับเดี๋ยวเขาเนี่ยจะพูดว่ายังไงบ้างมีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับแต่ก็เหมือนเดิมเนาะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ พี เค ยี่สิบสี่ นะฮะ พี เค ยี่สิบสี่ นะครับพี่ๆคนไหนชอบการแข่งขันเดิมพันก็แอดไลน์นะฮะไปได้เลยที่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ นะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ ก็ดูดูทุกคนนะครับหรือว่าชื่อเต็มก็คือเอดูอาร์โด ดาซิลวานะครับนะอดีตกองหน้าตัวเก่งของเราอีกหนึ่งคนนะครับนะในยุคตอนนั้นแหละอย่างที่บอกประมาณ สองพันเจ็ด สองพันแปด เป็นต้นมานะครับ ทุกคนเนี่ยทันกันอยู่แล้วแน่ๆนะครับนะดูดูเนี่ยนะครับก็ ถ้าเอาประวัติคร่าวๆก็คือเป็นนักเตะทีมชาติโครเอเชียที่ย้ายมาอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ด้วยฟอร์มการเล่นด้วยวิธีการเล่นด้วยสไตล์การเล่นนะครับนะผมต้องบอกว่า น่าจับตามองแล้วก็เท้าซ้ายของเขาเนี่ยฉมังมากๆนะครับทำให้แฟนปืนนะตอนนั้นเนี่ยรู้สึกแบบโอ้โหดีลนี้เป็นดีลที่ดีแล้วก็น่าสนใจมากๆคาดหวังไว้สูงเลยกับดูดูนะครับแต่ว่าดูดูเนี่ยก็ไปได้ไม่ไกลกับเรานะเพราะว่าเขามีการบาดเจ็บหนักนะครับหรือว่าก็คือขาหักนั่นแหละนะครับโดนเข้าปะทะหนักจนขาหักแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็คือกลับมาไม่เหมือนเดิมอีกเลยนะครับซึ่งไออาการบาดเจ็บในครั้งนี้นะครับนะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่หนักมากกับดูดูนะแต่ว่าดูดูแกไม่เคยออกมาพูดเลยสักครั้งเดียวนะครับอาจจะพูดแบบผ่านๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ไม่เคยพูดแบบจัดเต็มนะครับโดยในวันนี้เนี่ยเป็นที่แรกนะที่เขาได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับนะโดยเอดูอาร์โด ดาซิลวานะครับนะให้สัมภาษณ์ไว้กับ The Sun นะครับซึ่ง The Sun เนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง gossip หรือว่าเรื่องอะไรแบบนี้ที่ไม่เกี่ยวกับซื้อขายเนี่ยฟังได้อยู่แล้วนะครับนะดูดูก็ออกมาพูดกับ The Sun นะครับนะออกมาเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะครับนะดูดูเขาบอกว่านะครับนะเอ่อผมเนี่ยรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่ใหญ่และแน่นอนว่าเป็นความฝันของทุกคนนะครับนะล่าสุดเนี่ยดูดูก็คือได้เดินทางมาอังกฤษเนาะแล้วก็ได้มาเยี่ยมเยี่ยมชมเฮลเอ็นนะครับเยี่ยมเยี่ยมชมอะคาเดมี่ของเรานะมาหาแจ็ควูเชียให้กำลังใจนะครับนะพาลูกชายมาด้วยแล้วก็เนี่ยถือโอกาสมาให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้เลยนะครับเขาก็บอกว่าเออเนี่ย ผมเนี่ยได้มีการมามาหาอาร์เซนอลอีกครั้งหนึ่งนะครับนะมาที่เฮลเอ็นพวกเขายังคงยอดเยี่ยมและคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับยังคงยอดเยี่ยมมาเสมอและเป็นความฝันของทุกคนนะครับนะเขาบอกว่าแต่ถ้าเกิดว่าให้นึกถึงช่วงเวลานั้นตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าเศร้า นะครับนะน่าเศร้านะครับนะเขาบอกว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับนะในตอนที่ผมอยู่ในบราซิลนะครับณตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยลำบากมากนะครับผมมีรองเท้าสตั๊ดแค่คู่เดียวนะครับและในในบราซิลเนี่ยมันจะมีความชื้นนะครับมันมีความชื้นเกิดขึ้นทำให้ในรองเท้าของเราเนี่ยมันจะมีความแบบเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่อยากเปลี่ยนรองเท้าผมจะไม่ยอมเปลี่ยนรองเท้าผมจะใช้คู่เดิมครับผมไม่สามารถที่มันไปได้นะมันมีความทรงจำมากมายที่เกิดขึ้นนะครับทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับนะเช่นกันกับรองเท้าที่ผมใส่ให้กับอาร์เซนอล นะครับนะอาร์เซนอลเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาใส่รองเท้าไนกี้นะครับนะเขาบอกว่าสำหรับผมเนี่ยมันถือว่าเป็นรางวัลส่วนตัวของผมนะในในทุกวันนี้ผมก็ยังเก็บมันไว้อยู่นะครับเป็นที่ระลึกเอาไว้ในบ้านของเรานะครับซึ่งถ้าใครงงว่ารองเท้าคู่ไหนเนี่ยมันจะเป็นคู่นี้ มันมีภาพอยู่ นี่คู่นี้นะครับนะคู่นี้เลยเดี๋ยวผมหยุดภาพไว้น่าจะเป็น Nike Mercurial ไหมถ้าเกิดดูผิดขออภัยนะครับนะนั่นแหละแต่ว่าคู่นี้คือคู่ที่ดูดูใส่ตอนอยู่กับเรานะครับนะแต่ว่า ในรองเท้าคู่นี้เองอย่างที่เราเห็นบาดแผลกันนะครับว่ามันมีการฉกาจฉกรรจ์เลยนะครับนะมีรอยแบบเอ่อขาดแบบหนักเลยนะครับคู่นี้เองนะครับนะเป็นคู่ที่เอดูอาร์โดใส่ในวันที่เขาได้รับอาการบาดเจ็บขาหัก นะครับนะในวันนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นฝันร้ายของดูดูนะครับดูดูเขาบอกว่า ผมรู้สึกบาดเจ็บหนักนะครับตอนนั้นเนี่ยผมต้องพักฟื้นหนึ่งปีนะครับนะผมต้องพักฟื้นหนึ่งปีแต่ว่าหลังจากที่ผมพักฟื้นเสร็จแล้วเนี่ยผมกลับมาปุ๊บผมยังคงขอใส่รองเท้าคู่เดิมก็คือคู่นี้แหละนะครับผมยังขอใส่รองเท้าคู่เดิมในการลงเล่นให้กับอาร์เซนอลอีกครั้งหนึ่งผมต้องการ comeback กลับมาพร้อมกับรองเท้าคู่เดิมแล้ววันนั้นผมจำได้ว่ามันเป็นเกมกับคาร์ดิฟนะใน เอฟ เอ ครับผมยิงได้สองประตูเลยเออนะครับนะโอเคแหละว่าในรองเท้าของผมเนี่ยอาจจะมีรอยฉีกขาดอยู่บ้างแต่ผมก็บอกเลยว่ามันเป็นรองเท้าคู่โปรดของผมจริงๆนะครับนะมันน่าประหลาดใจนะที่ผมกลับมาแล้วผมยังคงเห็นมันอยู่ในห้องล็อกเกอร์ของผมนะครับที่เอมิเรตสเตเดียมผมดีใจมากๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะในตอนนั้นเอง Nike เนี่ยเขาก็ได้มีการสั่งห้ามผมนะว่าไม่ให้ใส่คู่นี้อีกนะครับไม่ให้ใส่คู่นี้อีกนะครับ Nike เนี่ยเขาบอกผมว่าเออผมเนี่ยมีคำเตือนจาก Nike นะตอนนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้มันเป็นรองเท้าที่เหมือนล้าสมัยไปแล้วแล้วก็ผมเนี่ยก็คือ Nike นะ Nike ต้องการให้ผมเนี่ยสวมรองเท้าคู่ใหม่ที่มันดีกว่านะครับนะผมก็เลยเลือกใส่แค่เกมกับคาร์ดิฟอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นแค่เป็นแค่ครั้งเดียวที่ comeback จากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วก็ใส่คู่เดิมนะครับจากนั้นก็เปลี่ยนไปแต่ว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันก็ยังคงเป็นรองเท้าที่เขายังคงเก็บไว้ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับเป็นของที่ระลึกนะครับดูดูเขาเล่าให้ฟังนะครับนะในวันนั้นนะวันที่เขามีอาการบาดเจ็บนะครับเขาบอกว่า ผมจำได้ว่ามันเป็นการต่อสู้กันที่ดุเดือดมากๆนะครับดุเดือดมากๆผมเคลียร์ลูกบอลแล้วก็เท้าของผมเนี่ยก็ยื่นไปข้างหน้า เท้าผมเนี่ยยื่นไปข้างหน้าและจากนั้นผมรู้สึกว่าร่างกายผมได้รับการปะทะผมแล้วผมก็ล้มลงไปกับพื้น ร่างกายของผมล้มไปกับพื้นแล้วก็กระแทกอย่างหนัก ผมล้มลงนะครับแล้วก็เมื่อมองไปที่พื้นผมเห็นเท้าของผมแล้วผมก็ชี้ไปที่มันแล้วผมรู้สึกเจ็บมาก เจ็บปวดมากๆผมรู้เลยว่ามันแย่มากผมตื่นตระหนกผมกลัว และแน่นอนว่าด้วยเมื่อคุณเห็นเท้าของคุณในมุมที่ผมเห็นเนี่ยคุณจะไม่สามารถจินตนาการความน่ากลัวนี้ออกได้เลยอ่ะแล้วจนถึงทุกวันนี้เนี่ยผมยังไม่เคยดูรีเพย์ในจังหวะนั้นเลยแล้วก็ไม่ต้องการที่จะดูด้วย นะครับในตอนนั้นเองเนี่ยนะเพื่อนร่วมทีมของผมเนี่ยหลายคนก็มีการแสดงความเป็นห่วงนะกังวลกระวายใจมากๆหลายคนรีบรีบเรียกทีมแพทย์ให้เข้ามาดูด้วยความรวดเร็วนะครับนะหัวหน้าทีมแพทย์ตอนนั้นอย่างแกรี่เลวินนะครับแล้วก็ทีมแพทย์ของเขาเนี่ยพยายามรีบเข้ามาช่วยผมอย่างเร็วนะครับดูดูบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกปวดแสบปวดร้อนมากๆแต่แกรี่เนี่ยให้มอร์ฟีนมากับผมให้ผมรู้สึก ดีขึ้นนะครับแต่ว่าจากนั้นผมก็รู้สึกว่าจำอะไรไม่ค่อยได้ ผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นการฟาวนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นการฟาวแต่ว่ามันก็ไม่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เมื่อเป็นแบบนี้นะครับณวันนั้นเนี่ยมันจะมีเทเลอร์นะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นกองหลัง กองหลังคนที่เข้าปะทะนั่นแหละนะครับนะก็ที่ที่เข้าปะทะใส่ดูดูนะครับกองหลังของเอเวอร์ตันใช่ไหมเอ้ยของเบอร์มิงแฮมใช่ไหมที่เข้าเสียบเอเวอร์ตันเออที่เข้าเสียบดูดูนะครับดูดูบอกว่าก็เทเลอร์นะครับเขาเนี่ยได้ได้มีการมาหาผมนะที่โรงพยาบาลแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมไม่รู้ตัวและญาติญาติผมเนี่ยบอกว่าเทเลอร์มาหาจากนั้นนะครับเขามาหาก็ไม่พอนะครับคือเขายังยังคงส่งอีเมลมาเรื่อยๆถามผมว่าผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตลอดที่ผมยังคงรักษาตัวอยู่นะครับซึ่งเขาก็รู้สึกผิดนะรู้สึกผิดรู้สึกผิดเออนะครับนะ แล้วก็ดูดูเขาก็บอกต่ออีกว่านะครับนะตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยได้รับการช่วยเหลือนะจากคุณหมอที่เป็นศัลยแพทย์นะครับที่มีความเชี่ยวชาญจากเหยื่อสงครามเออนะครับนะมันทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจได้บ้างนะกับการรักษาอาการบาดเจ็บของผมผมต้องเข้ารับการผ่าตัดฉุกเฉินถึงสองครั้งอันหนึ่งนะครับก็คือครั้งแรกเนี่ยเพื่อแก้ไขเรื่องของการแตกหักนะครับนะอีกอันนึงก็คือเพื่อยืดเท้าของผมเนี่ยให้กลับมาตรงอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ผมตื่นขึ้นมาผมจำได้ว่าผมตื่นขึ้นมาแล้วผมบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนายจะต้องได้ลงเล่นให้กับทีมนี้อีกครั้งหนึ่งและจากนั้นเนี่ยความกลัวของผมมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมรู้สึกว่าขาของผมเนี่ยมันค่อยๆแข็งแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่ผมก็ยังต้องใช้เวลาในการเรียกฟอร์มเรียกจังหวะอีกเยอะมากๆรวมรวมรวมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยช่วงที่ผมกลับมาหลังจากการผ่าตัดได้แล้วนะผมรู้เลยว่าอาการบาดเจ็บของผมเนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายแค่กระดูกแต่มันทำร้ายกล้ามเนื้อของผมด้วยผมรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของผมมีปัญหามากมายผมรู้สึกว่าเอ็นร้อยหวายของผมเนี่ยมันตึงไปหมดกล้ามเนื้อขาหลังมันแย่ไปหมดแล้วผมต้องใช้เวลามากกว่าสิบแปดเดือนในการที่จะกลับมาให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในจุดที่เรียกว่าดีที่สุดนะครับแน่นอนว่ามันส่งผลต่ออาชีพการงานของผมมากๆผู้ผู้คนมากมายนะครับนะรอบตัวผมเนี่ยจะคิดเลยว่า ผมเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้ว ผมไม่เหมือนเดิมแล้วแน่ๆ เหมือนเปรียบเทียบนะ เหมือนเมื่อคุณซื้อรถมาแล้วรถคุณ ต้องเอาไปซ่อมหลังจากเกิดอุบัติเหตุ หลายคนก็จะก็จะคิดตรงกันว่ารถคันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันผ่านการชนมาแล้ว ผมรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมรู้ว่ามันเป็นแบบนั้น แน่นอนว่าผมพลาดโอกาสนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ ผมได้รับคำสบประมาทมากมายนะ มีหลายคนออกออกมาบอกผมว่า โอ้ ผมจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ผมจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว นั่นเป็นสิ่งที่ผมได้ยินมาตลอด ได้ยินมาบ่อยๆ จากผู้คนรอบกเอ่อรอบข้างของผมนะครับ คนที่ทั้งรู้จักและทั้งไม่รู้จัก ผมรู้สึกเสียใจนะ ผมรู้สึกเสียใจมากๆนะครับ ตอนที่ผมกลับมาหลังจากการบาดเจ็บแล้วเนี่ย ผมยังคงเลือกที่จะลงเล่นกับอาร์เซนอลนะ แต่ผมทำได้ไม่ดีมากพอ แต่ผมพูดได้อย่างหนึ่งเลยว่าผมเนี่ยรักสโมสรแห่งนี้มากๆ ผมรักสโมสรแห่งนี้มากๆและผมก็อยากที่จะอยู่กับทีมนี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ แต่แต่ณตอนนั้นแล้วเนี่ยผมอายุ ยี่สิบหก แล้ว ผมอายุ ยี่สิบหก แล้ว และทีมเองก็ต้องการนักเตะที่ดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือทีม ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถตอบโจทย์ทีมได้ ผมไม่สามารถตอบโจทย์ทีมได้ ผมเลยต้องการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเพื่อผลกระทบที่ดีที่สุดของผมในระยะยาว นั่นทำให้เอดูอาร์โด ซิลวานะครับตัดสินใจย้ายไปสโมสรชัคตาโดเนตอีกครั้งหนึ่ง นะครับนะนักข่าวนะครับนะของเดอะซันเขาก็ถามต่อว่าเออโอเคดูดูถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรเรามาพูดกันต่ออีกนิดนึงเกี่ยวกับอาร์เซนอลนะครับคุณเนี่ยทำประตูมากมายที่อาร์เซนอลนะมีมีสักประตูหนึ่งไหมที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบที่สุดที่อาร์เซนอลนะครับดูดูเขาก็บอกว่าเออถ้าจะให้เลือกประตูที่ชอบที่สุดเหรอก็อาจจะเป็นประตูที่ยิงได้ในเกมเจอกับเบอร์สลีย์มั้งวันนั้นเนี่ยผมเออวันเล่นะครับนะวันเล่เข้าไปด้วยเท้าซ้ายนะครับวันนั้นเนี่ยผู้ภาคเออผู้บรรยายก็คือชื่อว่าปีเตอร์ดูรีเนี่ยนะครับนะเขาเนี่ยให้บรรยายออกมาเลยว่าโอ้โหดูดูเนี่ยคุณกล้าดียังไงที่คุณยิงแบบนั้นคุณนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆนะครับประตูนั้นเนี่ยผมมันยังคงเป็นประตูในความทรงจำของผมแล้วผมก็จะไม่มีวันลืมประตูนี้ดูดูบอกนะครับดูดูบอกเลย เออแล้วก็ดูดูนะครับนะเขาก็ยังมีการเออไม่ใช่สินักข่าวนะครับนักข่าวเขาก็ยังบอกว่า เอดูเอดูอาโดนะครับในช่วงนั้นเนี่ย อาร์เซนอลเนี่ยนะครับต้องเสียนักเตะจากอาการบาดเจ็บหนักประมาณเนี้ยถึงสามคนนะครับก็คืออาบูเดียบี้นะครับอาการบาดเจ็บข้อเท้าแตก แรมซี่กับดูดูก็คือขาหักทั้งคู่ในช่วงนั้นเนี่ยเจ็บขึ้นเจ็บพร้อมๆกันใกล้ๆกันสามคนเลยคุณเนี่ย รู้สึกไหมว่าคุณเนี่ยมันพลาดอะไรไปบางอย่างในการช่วยเหลืออาร์เซนอลดูดูเขาบอกว่าแน่นอนอย่างที่ผมได้พูดไปผมรู้สึกว่าผมพลาดมากนะครับนะผมต้องการที่จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือทีมนี้ให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดให้ได้รับสิ่งที่มันเหมาะสมเหมาะสมที่ควรจะได้รับแบบดีที่สุดนะครับแต่ดูดูเขาก็บอกว่าแต่ผมก็พยายามแล้วผมพยายามแล้วจริงๆผมพยายามทำทุกอย่างแล้วจริงๆนะครับทุกวันนี้นะหลายคนที่บ้านเนี่ยจำผมไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผมเนี่ยเคยเล่นให้กับอาร์เซนอลหรือว่าทีมชาติโครเอเชีย เมื่อคนภายนอกมองมาที่ผมเขาจะพูดว่าอ่า คุณนั่นเองนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บสาหัส สิ่งนั้นมันยังคงฝังอยู่ในใจผม มันทำให้ผมรู้สึกแย่มากๆ ให้ผมรู้สึกแย่มากๆนะครับณวันนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากนะผมก็รู้สึกว่าถ้าใครพูดอะไรก็ก็ปล่อยเข้าไปไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแต่ว่าณวันนี้วันที่ผมโตขึ้นวันที่ผมมีวุฒิภาวะมากขึ้นและแน่นอนว่าผมมีลูกชายแล้วนะครับลูกชายของผมเนี่ยมักจะเจอคำถามบ่อยๆจากเพื่อนๆของเขาจากคนรอบตัวของเขาว่าแบบคุณพ่อนายเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คุณพ่อนายเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็หลายครั้งเขาก็เอาคำถามเหล่านั้นเนี่ยมาถามผมที่บ้านแน่นอนว่าตอนนี้นะครับผมอาจจะขอให้ทาง YouTube นะทางวิดีโอนะครับเออทาง YouTube นะหรือว่าบริษัทต่างๆสื่อต่างๆที่มีภาพหรือคลิปในวันนั้นเนี่ยก็คือวันที่เขาขาหักนะครับอาจจะขอให้ลบไปหน่อยได้ไหมผมไม่อยากให้คนจำผมในภาพนั้นอีกแล้ว ไม่อยากให้ผมจำคนในเอ่อจำผมในภาพนั้นอีกแล้วนะครับนะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะมาเทอุสก็คือลูกชายของดูดูนะมาเทอุสเนี่ยเขายังคงคลั่งไคล้ฟุตบอลเหมือนเดิมแบบที่ผมเป็นนะครับนะปัจจุบันนี้เขาเล่นให้กับฟลาเมงโก้นะหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยเพราะว่าผมเป็นพ่อเขาไงเขาเป็นเด็กเส้นหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าไม่เกี่ยวกับผมเลยนะครับเขาอยู่ที่นั่นได้ด้วยด้วยผลงานด้วยฝีเท้าของเขาจริงๆนะครับนะทุกคนปัจจุบันนะดูดูก็ยังคงทำงานอยู่นะให้กับหน่วยงานในประเทศของโครเอเชียนะครับนะเกี่ยวกับเอ่อการต่อสู้เรื่องกฎหมายนะครับนะเกี่ยวกับเอ่อการค้นพบเอกสารที่มันเป็นการปลอมแปลงนะครับคืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลซะทีเดียวแต่ก็ยังคงเกี่ยวกับฟุตบอลอยู่ด้วยนะครับในในส่วนหนึ่งแต่ก็ดูแลหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับกับดูดูก็คือออกห่างจากฟุตบอลเต็มตัวแล้วนะครับแต่ว่าลูกชายของเขาเนี่ยยังคงเป็นนักฟุตบอลอยู่ นะครับทีนี้ทุกคนก็ <coughs> อย่างที่ผมได้บอกไปว่าถ้าคุณเป็นแฟนอาร์เซนอลนะยังไงคุณก็ต้องจำดูดูได้อยู่แล้วแน่นอนแล้วก็หลายคนน่าจะ น่าจะคิดคล้ายๆกันนะครับก็คือเขาเป็นคนที่น่าเสียดายอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่เนี่ยเมื่อเรามามานั่งฟังบทสัมภาษณ์ดูดูกันแล้วเนี่ยจุดประสงค์ผมว่าตอนนี้เขาชัดเจนนะแล้วเขาก็พูดชัดมากๆเขาบอกว่าเขาอยากให้คนเนี่ย ไม่อยากให้คนจำเขาว่าแบบเป็นนักเตะที่แบบเอ้ยเคยขาหักคนที่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักนะครับก็ อยากให้จำในภาพที่มันดีๆมากกว่านะครับเพราะว่ามันก็ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเขาเหมือนกันนะ สำหรับผมนะในมุมของผมเอดูอาร์โด ซิลวาเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าแน่นอนว่าเขาเป็นคนที่เก่งนะมีความสามารถมากๆและด้วยที่ผมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเริ่มดูอาร์เซนอลมาตั้งแต่ปีประมาณ สองพันหก สองพันเจ็ด ใช่ไหม สองพันเจ็ด สองพันแปด เป็นต้นมาเนี่ยนะครับดูดูเนี่ยถือว่าเป็นกองหน้ายุคแรกๆตั้งแต่ที่ผมเริ่มดูนะครับและแน่นอนว่าผมเนี่ยอยากอยากเห็นเขา ประสบความสำเร็จกับเรามากๆแต่ด้วยอาการบาดเจ็บนะครับมันส่งผลหนักจริงๆก็คงมันมันก็น่าเสียดายจริงๆนะครับแต่ก็ นั่นแหละนะนั่นแหละนะครับสุดท้ายมันคือชีวิตมันคือชีวิตจริงๆสุดท้ายแบบไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหนไม่ว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนมันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่มันมาเกิดขึ้นกับเราทำให้เราเนี่ยไม่สามารถประสบความสำเร็จในอาชีพหรือว่าสิ่งที่หวังก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับนะก็เคสดูดูเนี่ยมันก็มองได้หลายอย่างนะอาจจะมองให้เป็นเรื่องของมุมที่ท้อก็ได้หรือมองให้เป็นเรื่องของมุมที่เป็นแรงบันดาลใจก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า อาร์เซนอลแฟนๆอาร์เซนอลทั่วโลกไม่มีใครลืมดูดู นะครับไม่มีใครลืมดูดูทุกครั้งที่ดูดูยังกลับมาสโมสรทุกคนยังคงต้อนรับเสมอเหมือนที่ล่าสุดเขากลับมาที่เฮลเอ็นสักวันก็หวังว่าจะได้เห็นเขากลับมาในสนามหน่อยไหมมาหาทีมชุดใหญ่มาหาอาร์เตต้ามาให้คำแนะนำเด็กๆหน่อยไหมก็อาจจะดีนะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวลองมารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะก็ อ่ะทุกคนคำถามสุดท้ายก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ เอดูอาร์โด ดาซิวาในความทรงจำของทุกคนเป็นยังไงคุณมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับดูดูบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับแลกเปลี่ยนกันได้นะเดี๋ยวยังไงผมจะไปตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะกับเอดูอาร์โด ดาซิวานะครับนะเออยังจำกันได้ไหมกับกองหน้าเบอร์เก้าเท้าซ้ายคนนี้นะครับ โอเคทุกคนยังไงวันนี้ผมขอตัวลาก่อนแล้วกันนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะวันนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย